เอาแล้วเราอยู่ไหนฮะ
อยู่อัพโมโต
มาทำอะไรครับ
ฮะ
มาทำอะไรฮะ มาส่งออเดอร์
มันมีนิมิตเข้าฝันว่าเราได้ขี่รีเจน
อ๋อไหนเนี่ยนะ
ใช่
เอาเลยไหม
ไม่รู้ว่าผ่านหรอ
<laughs> เอาสีไหนสีนี้เหรอ
สีดำ มีเบเนลี่ด้วยนะ
ไหน ใช่ TNT
250กับ135
เอาไหม
มีแล้วอ่ะมีต้อง 600อ่ะ
เอามีแล้วเหรอมีแล้วเหรอเอาไม่เอา GR 200เหรอเนี่ย
ไม่
เฮ้ยมี4วาล์วนะ
เราอยากขี่เรานิมิตฝันว่าเราได้ขี่คันนี้
อ๋อคันนี้นะ
เออ
นิมิตฝันว่าสีอะไร
สีดำ
<laughs> นี่สีขาวไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยแต่แข้งเครื่องเขาเป็นสีขาวเลยนะสีเงินด้วยรู้ว่ามันเป็น Mark 3
Mark 3ใช่มันมีสีเพิ่มขึ้นมา
ไปไหมสั่งเลยไหมสั่งเลยไหมสั่งเลยไหม สีดำ
ผ่านเปล่าวะไม่ผ่านก็ซ่อมเบเนลี่ขี่
อ๋อ
แค่นั้น อย่าหาเล่นนะไอ้รถที่เขาไม่เล่นกัน
แล้วนี่เขาเล่นกันเหรอ
ไม่จำไงกูไม่จำมาตั้งแต่ CR5 แล้ว หมวกกันน็อกร้อย
เดี๋ยวเราไปดูหมวกกันน็อกดีกว่านี่เราเอาของเราไปด้วยเผื่อเขาจำได้ เอ๊ สุดตัวอะไรไม่รู้เลขยาวๆลืม นะครับ
เมื่อก่อนเขาเปิดสองฝั่งหรือเปล่าวะ
ร้านนู้นปิดแล้วครับ
เจ๊ง
<laughs> ร้านนั้นจะมีหมวกพวกสปอร์ตเยอะมากเลยครับ
กูก็ว่าเมื่อก่อนเขาเปิดสองฝั่ง
ใช่ตอนนี้เหลือฝั่งเดียวนะครับไหมหมวกกันน็อก
อะไรนะกูหมายหมวกกันน็อกเหมือนกัน
ไหมใช่อันนั้นก็ไหม
แต่มันสู้ค่าเช่าไม่ไหวมั้ง
กลายเป็นบอร์ดเกมคาเฟ่แล้วครับ เอ้ยไม่ก่อนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิมันร้านสีชมพูงั้นนี่
เออ เออ
มันเก็บของเปล่าน่ะ
ขายซูเปอร์ฟาส
มีน้ำยาน้ำอะไรเปล่าน่ะ
ซูเปอร์ฟาสอ่ะ
เอออาจจะใช่ละ <laughs> สนใจหมวกไปไหนดีครับ
เราหาหมวกที่ขาย
นี่ไงเนี่ยใบนี้เท่นี่ชมพู เลข8ด้วยนะ ลูกภู
ไม่ต้องแบบเต็มใบด้วยเอาไว้แบบ
ตัวท็อปอ่ะ
นี่มันต้องแบบพวกนี้
ใช่เท่เลยนะ ชาร์กไหมชาร์ก ฮัลโหล กระดึบกระดึบนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม นี่ไหม
ไม่
ไม่เอาเหรอ
อารมณ์วิบากไปนี่แล้วต้องแบบนี้10,000 กว่าบาทแล้วมาถัง FIM ด้วย
MT ได้ละ เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
ตัวท็อปใหม่
มันเป็นตารางอ่ะ เบบอะไรนะรังผึ้งอ่ะ
มาถัง FIM ด้วยเอาไว้ซิ่ง
สวัสดีครับ
มี200ก็ไม่สั่ง
เอเวกไหมเอเวก
ไม่ ไอเอเว
เฮ้ยนู่นเซนโช
เป็นโชว์นี่ไม่ต้องพูดเลย ตบหัวยังไว
<laughs> เอาละเรามากินข้าวกันก่อน
อืม
ไฟแนนซ์บอกมากี่โมงเที่ยง
เที่ยงกูตื่นแต่เช้าเลยวันนี้
ตื่นแต่เช้าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยอ่ะ
นอนไม่หลับนอนหลับไหมเมื่อคืน
หลับดิฝันว่าได้ขี่รถ
ฝันว่าได้ขี่ด้วยอ่ะ
ได้แต่งด้วย
นี่เดี๋ยวเรา แวะกินข้าวร้านพี่ปอน
ออกรถเสร็จพี่เอาสายคลัตช์พี่มาให้ผมใส่นะ
<laughs> อันนี้ร้านอะไรนะเสี่ยปอนข้าวแกง
แกงป่าเจ๊สาว
อ่ะเหรอ ไม่ใช่ ข้าวแกงพี่ปอนเหรอ
ครับผม
<laughs> แล้วที่มายืนเป็นคนขายทำไมเล่า
เลยค่ะ
ครับ
ไม่สั่งข้าวกันล่ะ สั่งแล้ว
อ้าว ก็เขานั่งรอ <laughs> ขายไงครับเนี่ย
ราดอย่างเดียว35นะคะ
แล้วสองอย่าง
สองอย่าง40
โอเค เอาผัดฟักทองกับ อันนี้แกงจืด โอเค แคปหน้าจอนะครับใครสนใจหมวกแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับเมื่อกี้ได้ยินอยู่นะครับแคปหน้าจอนะครับ
ฝันว่าได้ขี่รถ
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ผ่านไหม
ไม่น่าผ่าน
<laughs>